สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ท่านรู้หรือไม่ว่า พระเยซูทรงหลั่งพระโลหิตและตายบนกางเขนเพื่อซื้อชีวิตท่านและมวลมนุษย์ถวายแด่พระเจ้า แทนที่ท่านจะเดินทางสู่แดนประหาร แดนผู้ตาย ด้วยความเศร้าโศกน้ำตานองหน้า พระเยซูได้ไถ่ท่าน ซื้อท่านด้วยราคาแพง ถวายแด่พระเจ้า ให้เป็นวิหารของพระเจ้า เป็นบ้านของพระเจ้า และเป็นลูกของพระองค์ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หก ข้อที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้สถิตในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าทรงซื้อท่านไว้ด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยร่างกายของท่านเถิด ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ห้าข้อที่เก้าได้บอกว่า พระองค์ พระเยซูทรงสมควรที่จะรับหนังสือม้วน และเปิดผนึกตราของหนังสือนั้นออก เพราะพระองค์ทรงถูกประหารแล้ว และด้วยพระโลหิตของพระองค์ได้ทรงซื้อมนุษย์ทั้งหลายถวายแด่พระเจ้าจากทุกเผ่า ทุกภาษา ทุกหมู่ชน และทุกชาติ เพราะฉะนั้นยินยอมเปิดใจเป็นลูกของพระองค์ เป็นที่อยู่อาศัยของพระองค์ด้วยความเต็มใจเถิด พระเจ้าอวยพระพรครับ